We all know by now that you're the only thing you talk about.
เอาเฮฟวี่ดิมึงเป็นไรน่ะ
เอา
ไปเอาเฮฟวี่
อยากรู้มึงก็ลองไม่ใช่แค่มองแล้วก็นินทาเดี๋ยวมึงได้ลงไปกองที่อยากจะลองมึงก็เข้ามาอยากรู้มึงก็ต้องลองไม่ใช่แค่มองแล้วก็นินทาเดี๋ยวมึงได้ลงไปกองที่อยากจะลองมึงก็เข้ามาจะหมัดจะมวยแล้วว่าจะคุยอะไรถ้ามันไม่แฟร์แล้วจะไปแค่ทำไมแค่ลงมือทำแล้วมึงก็จำเอาไว้ก็มึงกากเองแล้วใจกูไปโทษใครแรปช้าๆแล้วว่าจะแรปหลัวๆเจ้าก็เข้ามาไม่ใช่แค่กล้ากูกลัวถึงช้าแต่โชว์กูไม่ได้รับชัวร์ถ้าใครของใจกำลังไม่ตัวตัวเอาดิเข้ามาสิสักทีดิ You know me จะ OG หรือโคดีนจะแดกลิ้นหรือแดกตีนแล้วนี่มันจะไปให้ใครช่วยเพื่อนๆนั้นมันก็ช่วยไม่ได้จำใส่กันโหลกไว้ด้วยพวกมึงทำได้ก็ช่วยกันไว้อย่างมึงนั้นมันต้องโดนสักทีกูเตือนเอาไว้ที่ยังไม่เลิกปากดีอย่างมึงนั้นมันต้องโดนสักทีกูเตือนเอาไว้ที่ยังไม่เลิกปากดีอย่างมึงนั้นมันต้องโดนสักทีกูเตือนเอาไว้ที่ยังไม่เลิกปากดีอย่างมึงนั้นมันต้องโดนสักทีเดี๋ยวจะได้โดนตีกูสักทีสองทีสไตล์ที่ไม่มีใครฟังไม่มีความหมายบอกว่าเลยกูใจดำทางชีวิตไม่อยากจะคิดจะทำขอฝากสักนิดกูไม่คิดจะจำไอสัตว์มันอย่าหลงตัวเองทำได้แค่นั้นยังนั่นคือเรียกว่าใช้เพลงฟังไม่ทันแนะนำไม่รีเพลงกันไปสวีวีวีกันมาแต่ฟังอินเกมอยากรู้มึงก็ต้องลองไม่ใช่แค่มองแล้วก็นินทาเดี๋ยวมึงได้ลงไปกองที่อยากจะลองมึงก็เข้ามาอยากรู้มึงก็ต้องลองไม่ใช่แค่มองแล้วก็นินทาเดี๋ยวมึงได้ลงไปกองที่อยากจะลองมึงก็เข้ามาจะเริ่มเต้นและเริ่มตัวเลยกลายเป็นวัวที่ลืมเต็มคนมีนั่นเขาไม่โชว์คนโชว์นั้นมักไม่มีบอกที่มึงจะเอากี่โฟลทำไมมึงถึงไม่โตสักทีอย่าทำให้กูโมโหจะเลี้ยงไม่โตที่ยังไม่เลิกปากดีก็เอาดิเข้ามาสิสักทีดิ You know me จะ OG หรือโคดินจะแดกเลนหรือแดกตีนแล้วนี่มึงจะไปให้ใครช่วยเพื่อนๆนั้นมันก็ช่วยไม่ได้จำใส่กันโหลกไว้ด้วยพวกมึงทำได้ก็ช่วยกันไว้เปิดบีทไปให้บอลเลงแล้วกลั่นออกมาเป็นเนื้อเพลงไม่เข้าใจจะดิสใครแล้วจะไม่มึงจะไปดูตัวเองมึงติดใจหรืออย่างไรกูชอบเหลือเกินนักเลงหุบปากไปแล้วท่องไว้มา fucking no pain no gain มา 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 fucking no pain no gain no pain อยากรู้มึงก็ต้องลองไม่ใช่แค่
รอกูมองไม่เห็นต้นไม้บัง
มึงได้ลงไปกองที่อยากจะลองมึงก็เข้ามาอยากรู้มึงก็ต้องลองไม่ใช่แค่มองแล้วก็นินทา
มันไปไหนแล้วไอ้น้อง
มึงได้ลงไปกองที่อยากจะลองมึงก็เข้ามาอยากรู้มึงก็ต้องลองไม่ใช่แค่มองแล้วก็นินทา
เหลืองละเหลืองละ
มึงได้ลงไปกอง
เดินมาทางกูไอ้เหี้ยมันเดินมาทางกูแล้ว
อยากรู้มึงก็ต้องลองไม่ใช่แค่มองแล้วก็นินทาเดี๋ยวมึงได้ลงไปกองที่อยากจะลองมึงก็เข้ามาใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูแตก
เพลงต่างอะไร
มันเก็บของกูอยู่
อ่อนยังไงก็อ่อนกว่าเกมจำเอาไว้ว่ากู the plan นี่ใช่ไหม
เห็นยัง หลบไอ้เหี้ย
กันเองอ่อนยังไงก็อ่อนกว่าเกม
เอาหัวด้วยกูอะไม่ได้หัว มึงควยมึง
Motherfucking nigga Motherfucking bitch Motherfucking bitch Motherfucking nigga Mother.